สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย ทุกคู่ทุกคนสุคู่สุขคน
เราภาษาเขมรเลย
ตอนนี้อีแม่เชฟระนะคะ มา ยืนรออาหารนะคะ
จะมากินซูชิซะหน่อยเขาไม่ให้นั่งข้างใน
จะมากินชูชินะคะ พี่น้องแต่เขาไม่ให้เรานั่งข้างในนะคะ
ไม่ให้นั่งข้างใน
เราก็เลย
ก็เลยออกมารอข้างนอก
สั่งออเดอร์ยืนรออยู่ข้างนอกนะคะ
ยืนรออยู่
วันนี้อากาศหนาว
ร้านกว้างก็ไม่ให้นั่ง
ร้านกว้างเขาไม่นั่งเพราะว่ามันเป็นโควิดนะคะ
แหมไอ้ทอดน้ำมันร้อนจะตายโควิดมันวิ่งหนีตั้งนานแล้วมันเป็นอาหาร
ตรงนี้บริเวณหน้าร้านชูชินะคะ อยู่ใกล้ท่าเรือ นั้นคนสวยยืนรออยู่ คนทำซูชิก็ไอ้นี่เลย เขาก็เหมือนสเตรสนะ ลูกค้าเยอะนะคะพี่น้อง ของเขาจะมีศาลด้วยนะ มีศาลเจ้าที่นะคะ อยู่นอร์เวย์ยังเอาศาลเจ้าที่มานะที่นี่
มีนางกวักด้วย
มีนางกวักด้วยค่ะ กวักเงินกวักทอง
ไม่ใช่นางกวักแมวกวัก
มีหิ้งพระ
<laughs> แมวกวัก มีแมวกวัก
หิ้งพระ
มีหิ้งพระ
สวัสดีค่ะ อีแม่เชฟระกับน้องนิดนะคะ วันนี้ อีแม่ไปซื้อซูชิมาจะไปกินในร้านนะคะ แต่ไม่ได้กิน ก็เลยมานั่งกินที่ร้านนวดนี้นะคะ ซูชิค่ะ ซูชิยั่วๆมาบรรเลงกันนะคะ คุณยายมา ดื่มน้ำของดีก่อนนะคะ น้องนิดคุยมั่งก็ได้นะ
ดื่มน้ำแดงน้ำแดง
ดื่มน้ำแดงก่อนเด้อ คุณยายมานั่งมา
เดี๋ยวคุณยายแต่งตัวก่อนสิ
<laughs> เป็น เหมือนสาวเฉ่ำในทุ่งนากินอาหารนะ
กินกันแบบลูกทุ่งนี่แหละทำไงใน
กินแบบลูกทุ่งชุดทำงานเลยนะคะ
ยามวิกฤต
อันนี้นะคะ
ยามวิกฤตอย่างนี้
มาคุณยายอายุ60
มา
คุณแม่ อีแม่เชฟบะ
โอ้ยเห็นมาแล้ว
มานั่งทางนี้ค่ะ
<laughs> ผ่านเขาเลยไม่เห็น
คุณยายมานั่งทางนี้ค่ะ
ว่าก็ตั้งกล้องตรงนั้นไงคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนคลับ
คุณยายนางแมวป่าค่ะ
นางแมวป่านะคะ ที่ไปเก็บ ไออะไรนะ
บูบราเก็บผัก
ไปเก็บ
หรือว่าทานกับเอ็นยืด
ใช่ไป
แล้วก็ไปเก็บบูบราที่ป่า
เก็บ ค่ะ ตอนนี้คุณยายเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการร้านนวดนะคะ ร้านนวดที่ซูนเนี่ยนะคะ อยู่ใกล้กับร้านซูชิ นะคะ อันนี้คือลูกสาวของคุณแม่นะคะ เราก็มาเดี๋ยววันหลังจะถ่ายรีวิว
เอ๊พี่สาวคุณแม่ไม่ใช่เหรอนี่
<laughs> ผู้จัดการใหญ่ เดี๋ยว
เอามาดื่มไวน์แดงกันค่ะวันนี้จะปิดร้านละ
ให้คุณแม่เขา จัดร้านเสร็จก่อนเนาะแล้วก็จะมาถ่ายทำ ในร้านเนี้ยให้กับแฟนคลับได้ดูกันนะคะร้านนวดของคุณแม่นางแมวป่านะคะกำลังบูม
ตกแต่งร้านก็ยังไม่เสร็จนะคะ
ใช่กำลังบูมร้านอยู่นะคะ
ติดป้ายติดอะไรขัดกระจกกระเงาก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยมันถ้ามันไม่อยากกินนะมันดิบอะแล้วมันก็
มันบ่ดิบบ่มีหยังดิบแน่ๆเนี่ย
ไม่มีดิบเลยนะคะ
ไม่มีเหรอ
อืม
โอเคนึกจะกิน
อันนี้
บ่มีหยังดิบ
ขิง
มันเป็นไข่นะคุณยายอ่ะไข่เนี่ย ไข่กินแล้วแบบ
เดี๋ยวไปเอาจานมาใส่
ไข่แล้วกินมีพลังมีมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเลยนะ
อืม
กินแล้วแตกสาวนะคะ อันนี้เป็นไข่นะคะ
โอ้ ย
ไข่กินแล้วมีพลัง เขาเรียกไข่อะไรเนอะ
ของนี้ก็ได้เหมือนกันไข่คาเวียร์
แล้ว คาเวียร์ไข่ปลาคาเวียร์นะคะ
ปลาคาเวียร์
ไข่ปลาคาเวียร์เอาคุณยาย
โอ้ ย
โอ้
เขากิน
ย
ต้มเห็ดลิ้นจือเขาแข็งแรงปึ้งปังแล้ว
ใช่ไหมมาค่ะคำเดียวเลยนะ บุ้มใส่ปากเลย อืม อืม
ไข่ปลาอร่อย
อืม
นี่ก็แซ่บแซ่บนี่ก็ไข่ปลาที่กัน
อืม นี่
ไม่ได้ให้กินดอกให้ซีมซื่อๆ
ขึ้นจมูกเลยพี่น้องป้องปาย
เอามือจับ
วันนั้นไปเจอเห็ดลิ้นจือตอเดียว
พี่โป๊เอาพี่โป๊คีบเอา
อยากให้อีแม่เชฟรับไปถ่ายโอ้ยคิดถึงมากวันนั้น
ขิงอร่อยมากเลยขิง
เนาะ อันนี้ใส่อะค่ะอะโวคาโดนะคะพี่น้องป้องปาย
ดอกเดียวเนาะ
อะโวคาโดนะคะ เราก็กินคำเดียวเลยเนาะไม่ต้องแบ่งแล้วเนาะ
ไม่ต้องแบ่งหรอก
เขาก็จะไม่เอาข้าว
ไม่ต้องแบ่ง
อืม โอ้ยไม่ใช่อันนั้นต้องแบ่งแล้วนะเยอะ
อืม
ได้เหรอ เก่งนั้นน่ะ
กินเจออะไร
เก่งมากเลย
อืม
ขิงว่า
อืม อร่อย
เป็นจับไป
อยากจะทำเองเนาะแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสมีเวลาว่างเนาะ
อืม
เดี๋ยวฉลองครัวใหม่ มาค่ะอุ้ยอยู่โดนแม่ดุ
ยกตรงนี้ไปสิ
กินค่ะ อืม อร่อยแซ่บเวอร์ จุ่มหน่อยนึง อืม อันนี้เขาเรียกว่า <laughs> ไปซื้อก็เรียกไม่ค่อยถูกเนาะคนเวียดนามกับคนไทย ซื้อของกันเหมือนกันจะตีกันเลย
น่ากินนะ
ต่างคนต่างดังใส่กัน
เจ้าของร้านเป็นคนเวียดนาม คนไปซื้อเป็นคนไทยคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะพี่น้อง
ฝรั่งเห็นตกใจอ่ะ
ไอ้คนช่วยก็เป็นแขกนี่นะ
คนช่วยก็เป็นแขก มาค่ะ เอาเด้อ บ่มเลย อืม
มุมโหลดมุมโหลด
แก้วขาวๆเนี่ยแก้วพลาสติกขาวๆนี่ข้างในเป็นน้ำแดงนะคะ
อืม อืม
แล้วรสชาติกลมกล่อมมาก ไปได้แก้วหนึ่งแก้วสองแก้วสามแล้วร้อนวาบเลยนะ คือแก้หนาวเนาะ
อืม
เริ่มหนาวแล้วเดี๋ยววันใหม่
อืม
วันไหนอากาศดีฝนไม่ตก จะเข้าป่า ให้แม่เชฟรับไปถ่ายคลิปเก็บเห็ดหลินจือ
ได้เลย
แต่จริงๆแล้วนะ เราก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวเกิดเขา สงวนพันไม้
ก็ทำลายธรรมชาติอะ
อ๋อ เนาะ
ธรรมชาติ
คือว่าการที่มันเป็นซบเป็นเห็ดเป็นอะไรเนี่ยมันก็จะ ไปคริสโลปคือว่ามันก็จะเป็นหมุนอะไรล่ะ
ธรรมชาติของมันไงแล้วทีนี้เราก็อยากจะให้รู้เนาะ
อืม ก็เหมือนเขาสงวนพวกแมลงบางอย่างห้ามทำลายมันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ก็
ที่สาย
ไม่อยากจะออกคลิปเท่าไหร่วันนั้นมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยคุณ
ค่ะ คุณยายจะพาไปหาเห็ดอีกแล้วนะคะพี่น้องป้องปาย
แตกมาต่อเดียวน่ะตั้งหลายดอกมันเริ่มเลย
เนี่ย เดี๋ยวไว้วันหลังเนาะจะพาไปอีกนะคะ มา
ตอนนั้นไปเก็บผัก
อร่อยเหมือนวันนั้นไหม
เลอวัทันไปเก็บยาเอ็นยืด
อืมครับ
อืม
แล้วก็ไปเก็บบูบราผลไม้ แต่ช่วงที่ไปเก็บเห็ดลิ้นจือเนี่ยอีแม่เชฟระยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปนะ
ค่ะเดี๋ยว
เพราะว่าเวลามันไม่คล้องกันคนหนึ่งอยู่ออสโลคนหนึ่งอยู่ทางนี้
ใช่
แต่ตอนนี้ย้ายมาที่นี่เพราะมีร้านอยู่นี่เดี๋ยวอากาศดีๆ
อืม
จะ หาโอกาสไปดู
ได้ค่ะ มาค่ะ
แม่จริงๆ
อืม
อันตัวนี้นะเอาให้เลยเนี่ยของใครเนี่ย
ไหนอ่ะ
นี่ยังไม่ได้แตะเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่เอาแล้วเสียดายคำหนึ่งหลายบาทเนี่ยเขาจะกินแต่ขิงเนี่ย
คำละ20 โครน
ใช่แล้วคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่คะ
ใช่ไหม คิดเป็นเงินไทยก็60กว่านะ
คำละ60 กว่า
พี่กินมาได้หรือยัง
คำหนึ่ง อย่างคำหนึ่ง60นะคะพี่น้องป้องปายนะคะ
ดูดิ
ต้องกินให้คุ้ม
60
เพราะฉะนั้นกินให้หมดอย่าเลือดแม้แต่กลิ่น
บ้านเราทำไม่เห็นน่ากินเลยตามห้างน่ะ
อืม
ไม่เห็นน่ากิน
อีกทีหนึ่ง อืม เอาคุณแม่เดี๋ยวเราก็จะบอกกับแฟนคลับ FC
อืมแล้ว
ว่า ที่แม่เชฟวะกับ คุณยาย
ที่นางแมวป่า
อร่อยนะพี่อันเนี้ย
คุณยายนางแมวป่า
วันนั้นไม่ได้นะวันนั้น
เนาะ
อันนี้เอาด้วยเนี่ยเอากินไปเลยใครจะกิน
ไม่ได้สั่งไปนะอันเนี้ย
นิดเอาเลยนิดเอา
กินเนี่ย
วันนั้นสั่งแต่ไปแล้วเขาไม่เอาลงไง
อ่ะ แล้วอ๋อ
จ้ะ
อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นไข่ปลาคือกันนะแต่พี่
เป็นไข่ปลาเหมือนกัน
กรอบๆดีนะ
อันนี้ก็มีไข่ปลานะไม่มีไข่ปลาทุกอันวันนี้เขาให้ไข่ปลาเราเนาะ
อันนี้ไข่ปลาแดงอยู่เนี่ยนะ
เหรออืม
เขาทำให้ดีมากเลยเพราะมันไม่ค่อยมีลูกค้าอะไรเงียบๆเขาก็เลยใส่ไปหมดดีกว่า
ลูกค้าเยอะ
เหรอ
อันนี้60นะคะ60กว่านะคุณยาย 65
เขามาเอาว่าขาดตาได้ก็ค่อยยืนอยู่หัน
อืม โอเค คลิปนี้เนาะ
ค่ะ
คุณแม่
จะว่าไงดีล่ะ
จะไปแล้วไงคุณแม่
อ๋อ ลาทุกๆคนแล้วนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะติดตามโอกาสหน้านะ
สวัสดีค่ะติดตามด้วยนะคะติดตามด้วย
ค่ะ
คะ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย